สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เอาเรื่องราวความหมายดีๆของธงกฐินมาแบ่งปันกันครับ ประเพณีอีกประเพณีหนึ่งเมื่อถึงวันออกพรรษาแล้ว ประเพณีนั้นเป็นประเพณีที่ประดับปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านาน หลังจากที่ออกพรรษานั่นก็คือพิธีการ ทำบุญทอดกฐินนั่นเองครับ นอกจากนี้แล้วในประเพณีการทอดกฐินประจำปี จะมีสัญลักษณ์ที่ปรากฏให้เราเห็นอยู่เสมอ นั่นก็คือธงกฐินนั่นเองครับ ที่ใช้ประดับในงานทอดกฐินต่างๆโดยธงกฐินจะประกอบไปด้วยรูปสัตว์ทั้งหมดสี่ชนิดด้วยกัน ซึ่งนอกจากจะใช้ในการประดับในพิธีทอดกฐินแล้ว ยังแฝงไปด้วยคติธรรมที่น่าสนใจ และยังเป็นที่ต้องการของผู้เข้าร่วมพิธีเป็นอย่างมากอีกด้วย ธงกฐินทั้งสี่แบบนั้นจะประกอบไปด้วยดังนี้ครับ หนึ่ง ธงจระเข้ ธงจระเข้ที่พบเห็นกันจะมีลักษณะเป็นรูปจระเข้คาบดอกบัวสามดอก บนผ้าขาวสี่เหลี่ยมผืนผ้า บ้างก็มีอักขระเลขยันต์บ้างก็เป็นเพียงผ้าขาวธรรมดา คติธรรมที่แฝงมากับธงจระเข้นั่นก็คือความโลภ ปากใหญ่กินไม่อิ่ม โดยมีตำนานเล่ากันว่า มีเศรษฐีท่านหนึ่งเป็นคนขี้เหนียวไม่เคยคิดทำบุญสร้างกุศลเลยนำสมบัติไปฝังไว้ในที่ ท่าน้ำหน้าบ้านครั้นตายลงจึงไปเกิดเป็นจระเข้เฝ้าสมบัติของตน ได้รับความทุกข์เวทนาจึงไปเข้าฝันภรรยาให้มาขุดสมบัติ ไปทำบุญกุศล ภรรยาจึงจัดให้มีการทอดกฐินขึ้นจระเข้เศรษฐีนั้นจึงได้บังเกิดความยินดีว่ายน้ำตามขบวนเรือแห่งองค์กฐินไป แต่ยังไม่ทันถึงวัดก็หมดแรงไปก่อน แล้วก็ไปต่อไม่ไหวจึงบอกภรรยาว่าให้วาดรูปจระเข้ใส่ธงไปแทน ซึ่งเป็นการสอนให้รู้จักการเสียสละให้รู้จักทำบุญ ส่วนในความเชื่อของประชาชนต่อธงจระเข้นั้นมีความเชื่อว่า หากนำธงจระเข้ไปประดับในบ้านเรือนร้านค้า จะทำให้ดึงดูดคนเข้าร้านทำมาค้าขายซื้อง่ายขายคล่อง มากันทั่วทุกทิศ และจระเข้ในธงก็หมายถึงเศรษฐีที่มีความร่ำรวย จนขนาดต้องเอาทรัพย์สมบัติไปฝังไว้เลยทีเดียวครับ ธงจระเข้เมื่อมาถูกประดับขึ้นไว้ในวัดแล้วจะมีความหมายว่าวัดนี้ได้รับการทอดกฐินแล้วประชาชนจะได้ยกมือไหว้อนุโมทนาบุญการในกุศลในครั้งนี้ด้วยครับ สอง ธงตะขาบ ธงตะขาบเป็นรูปของตะขาบบนพื้นผ้าสีขาวสื่อถึงความโกรธ มีพิษที่เผ็ดร้อนเหมือนความโกรธที่แผดเผาจิต ท่านได้สอนให้รู้ว่า ความโกรธเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นง่าย เกิดขึ้นเร็วและรุนแรง แต่ก็หายเร็ว หรือที่เรียกว่าโกรธง่ายหายเร็วนั่นเอง โทสะและความโกรธมีความเจ็บปวดมีความเสียหายเป็นผล ธงตะขาบเมื่อถูกประดับขึ้นไว้ในวัดใดวัดหนึ่งแล้ว จะมีความหมายว่าวัดนี้มีคนมาจองกฐินไว้แล้ว เพื่อจะได้เป็นการแจ้งให้ผู้ประสงค์จองกฐินอื่นๆได้ทราบและสามารถไปติดต่อจองกฐินที่วัดอื่นได้เลยครับ กระทงที่สาม ธงนางมัจฉา ธงนางมัจฉามีลักษณะของครึ่งมนุษย์ครึ่งปลาอยู่บนพื้นผ้าสีขาว มือถือดอกบัวสื่อถึงความหลง เสน่ห์แห่งความงามที่ชวนหลงไหล โดยเชื่อตามอานิสงส์ของการถวายกฐินว่าผู้ถวายกฐินแก่พระภิกษุสงฆ์จะมีอานิสงส์มีรูปงาม กระทงที่สี่ชื่อว่ากระทงเต่า ธงเต่ามีลักษณะเป็นรูปเต่าคาบดอกบัว อยู่บนผืนผ้าสีขาว สื่อถึงศีลหรืออินทรีย์สังวร คือการสำรวมระวังอินทรีย์ โดยปกติสัญชาตญาณการหลบภัยของเต่าก็คือการหดส่วนต่างๆของร่างกายเข้าไว้ในกระดอง อันตรายที่จะเกิดจากสัตว์ไม่ว่าจะมีรูปร่างใหญ่โตสักปานใด ก็ไม่สามารถที่จะทำอันตรายอะไรแก่เต่าได้ หรือสังเกตง่ายๆ เวลาสุนัขเห่าเต่าก็จะเก็บอวัยวะส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหัว หางและขาไว้ภายในกระดอง สุนัขไม่สามารถทำอันตรายใดๆแก่เต่าได้เลย ฉะนั้นบุคคลที่สามารถทำกฐินให้ได้บุญจริงๆ ต้องเป็นผู้ที่มีศีล คือมีความสำรวมระวัง ไม่ให้อกุศลเกิดขึ้นจากการที่อินทรีย์ทั้งหก คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ กระทบสิ่งที่เป็นสาเหตุแห่งอารมณ์ขัดเคือง หรือความไม่ได้ดั่งใจตนคิด อันทำให้เกิดความท้อถอย ทั้งนี้ธงเต่ายังเป็นประกาศให้ทราบว่าวัดนั้นๆได้รับการทอดกฐินเรียบร้อยแล้วอีกด้วยครับ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าธงกฐินทั้งสี่ผืนนั้น นอกจากจะประดับไว้ในวัดตามประเพณีแล้ว แต่ยังแฝงไปด้วยหลักธรรมที่เตือนสติพุทธศาสนิกชนในเรื่องของการละความโลภความโกรธและความหลง แต่ให้มีสติสำรวมอยู่เสมอ เปรียบเสมือนความหมายแห่งธงทั้งสี่ นอกจากนี้ยังเป็นการประกาศบอกสถานะการทอดกฐินของวัดนั้นๆอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามในปัจจุบันเราจะเห็นเพียงธงจระเข้และธงนางมัจฉาปรากฏเป็นส่วนใหญ่ และมีเพียงบางวัดเท่านั้นที่ยังคงรักษาประเพณีเดิมในการเอาธงต่างๆขึ้นประดับในวัดเพื่อแสดงสถานะ สถานะของการทอดกฐินในปีนั้นๆครับ ฉะนั้นทอดกฐินในคราวนี้นอกจากจะได้อานิสงส์แห่งกฐินแล้วทุกท่านจะได้ทราบถึงความหมายและคติธรรมที่แฝงอยู่ในธงกฐินอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจธรรมะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ทอดกฐินทุกๆสถานที่ณที่นี้ด้วยสาธุสาธุสาธุ จากช่อง ไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์ สวัสดีครับ